เห็ดปวกมื้อนี้แม่จ้ะ พูนนะพี่น้องพูนนะค่ะ พูนนะค่ะ โอ้พี่น้องเอ้ยมื้อเนี่ย
บ่
เห็ดเผิงซาดค่ะพี่น้อง
อุ้ย ครับ เสียบปะ
เห็ดเผิงทหารค่ะ
สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวก๊อตที่พาไป เบิ่งเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ พูดละ ขึ้นภูครับผม ไม่พูดละ
ตอนนี้เวลาตีสี่
ครับไม้เก่าพูดละ
ออกเดินทางค่ะพี่น้อง
ครับ
สองล้อคู่ใจ
ครับนี่
เห็ดเผิงซาดค่ะพี่น้องค่ะ นี่จ้ายังบ่แจ้งเลยค่ะตอนนี้พี่น้อง ได้ยังอ่ะ
เห็ดเพิ่งว่ามันว่ามันเห็ดกินบ่ได้ก็ได้กินตีน
ได้ไงทั้งหลังดูโอ้
นะนะ
งามงามจ้า
เห็ดมัน หญ้าปลูกไว้เนาะอ๋อนั่นก็แม่นติ
เพี่ค่ะพี่น้อง เออแมน
เอา
กำลังงาม
เอา เอา
ค่ะ
อืม อืมให้มันกิน
จ้า เห็ดปวกมื้อนี้แม่จ้ะ พี่น้องค่ะเห็ดปวก
อืม แม่นเลยเนาะ
แมนจ้ะแมน โอ้ของแท้พี่น้องข่อยย่างมาพ้อบ่แน่ใจเอิ้นบ่าวก่อนมาเบิ่งอีกไหม
โอ้ของแท้ ย่างจากโลกับว่างั้นโลนึง
โลหนึ่งอยู่บ่ล่ะบ่าว <laughs> ค่ะเดี๋ยวมานับกันว่าได้จักดอกค่ะพี่น้อง
เสียงโยงโยงโยง
<laughs> โอ้ยหมานแล้วพี่น้องหมานแล้วจ้า
ปรากฏก็ได้หมูนึงครับว่าหัน
สาม
เขาไม่ได้ไปไทย ย่างคนละห้อมกัน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็ดปวก
ขอปูขอยาเพิ่นอยู่
มื้อนี้มานจ้ามื้อนี้มานโอ้โอ้
เสียเสีย
โอ้ จากดอกแล้วบ้าวหก
สามสี่ห้าหก เจ็ดแปด งวดที่มานี่ แปดศูนย์ เลขทะเบียนรถพอดี แปดศูนย์แปดศูนย์ เดี๋ยว
เริ่มแรกโอ้โอ้หอมคือเห็ดไข่เนาะ หอม
เอาครับ
ขอบคุณนะคะพี่น้อง
เอาเอาใส่ถุงตาเลย
จ้า
พี่น้องเอ้ยพ่อเห็นอย่างก็ดีใจเบิ่นเนาะพี่น้องเนาะว่าแต่พ่อ มื้อนี้
แล้วแล้วมันย่างไก่หลายค่ะมื้อนี้
เอ้ ยเป็นพี่น้องครับ งามบ่ พี่น้องอุ้ยชุ่มอื่น ชุ่มใจเด้เห็นเห็ดนะ พี่น้องเอ้ย
ดีใจ
ดีใจ ชื่นใจพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
ครับสวยๆครับ
เห็ดเผิ่งจ้าพี่น้อง สองดอกค่ะ เออบ่ได้อยู่ไกลกันปานใดพี่น้องเห็ดก็ได้ ค่ะ แล้วบ่มีหมู่นี่ยูๆนี่แม่นไข่บ่น่ะ
แม่นแม่นบ่ แม่นบ่
แม่น
โอ้แม่นอยู่ดิ
แม่นค่ะ เด้แม่นอันมีไข่บ่น่ะ
ไหน
เนี่ยยูๆน่ะ
โอ้แม่นบ่
เห็ดเผิ่งซาดค่ะพี่น้อง
อุ้ย ครับ เดี๋ยวป้าขายาว
บ้านผู้ใดเอิ้นว่าจั่งใดแหน่บุเนี่ยแต่ว่าบ้านอันทางอัน บ้านสาวอูเอิ้นเห็ดเผิ่งซาดจ้ะ
ครับ
จ้า
เดี๋ยวครับดอกนึง เออมาขึ้นอยู่ต้นไม้ ไป เอ้า ว่ามัน แม่นบ่
พ่อแม่นแม่นเหรอค่ะอ้วนๆจักหน่อย พ่อแม่น
บ่แม่น เห็ด จะได้ได้ป่ะ
จ้าปาปาดค่ะ
เห็ดอัน มีอะไรจ้ะโอ้ไอ้ทหารติ
ไอ้ทหารไง
โอ้สวัสดีครับผม จำการอยู่นี่เด้อนะ โอ้ บ่แม่นผู้พันบ่รู้น่ะ
เห็ดเผิ่งจ้า โอ้ย หน้าแดงแกงหวาน เห็ดเผิ่งทหารค่ะ จ้า แกงนี่ล่ะแม่ ได้แกงนี่ล่ะจ้า ต่อเลยค่ะต่อเลยยาวๆพี่น้อง
อยู่ผู้เดียว
โอ้ยกอดไหม
โอ้
ได้สิแตก พูดนะพี่น้องพูดนะค่ะ พูดนะค่ะ โอ้พี่น้องเอ้ยมื้อเนี่ย พอใจคักหลายมื้อเนี่ยพี่น้องค่ะ มึงฟังแต่เสียงเศร้าแล้วจ้ะ จ้า เสียงเศร้าหามๆเลยค่ะ โอ้โอ้นี่เด้อมันจะตีเด้อ เฮ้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  โอ้ขันพ่อเมื่อวานนี้กำลังจุ่มเนาะ บ่ต้องเอาออกดอก
โอ้โห ยักษ์ใหญ่อะ พี่ใหญ่นะ
ยักษ์ใหญ่ใหญ่ยักษ์ใหญ่
พี่ใหญ่นะ
กะสิพี่ใหญ่ตัวเฒ่าแล้วเนาะพี่น้องค่ะ
พี่ใหญ่บ้าน ควบคุมน้องๆ
มื้อนี้เบิ่งกันแบบจุใจเลยค่ะ
ครับ หักปะ
ไหนคุณนะบ่าว
หักปะ
บ่หักดอก นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งบ่าวก่อนเราสิเอาแบบใด แต่ว่ามันก็หมุนอยู่บักคัก
โอ้
อันนี้ข่อยจะไปให้
เอาเอาเอาขึ้นยกนี่ขึ้น
เออ เออ
อือ
เสียงคนเตะ โอ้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 
โอ้ย
โอ้เสียงคนมาแล้วพี่น้องเสียงคนมาแล้ว
อืมเอา ได้ปะ
มุนบ่เนาะเนาะดอกนะ ย่านสิมุน หัวมันขาดแล้วแน่แล้วตอนนั้นหมองอันก้านมันน่ะนะกึ่งกือกินน่ะนะ ได้บ่โอ้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ตะขาจ้ะ ค่ะ เห็ดผึ้งทหารค่ะพี่น้อง เฮ้ยอีกแล้วพี่น้องอีกแล้ว
พี่น้องครับอีกแล้ว จากดอกก็มีแห้งพี่น้องไอ้ว่าแต่เห็น
อันนี้สามหนึ่ง
โอ้ย
สองนี่แล้วก็สามนี่ค่ะพี่น้อง
อุ้ยมือไปหน่อย เอาจังใดล่ะเพิ่นเอาเห็ดปวกนี่ก็ได้
พ้อสามหมู่แล้วเด้มื้อนี้แต่ว่าทรงว่าเอาบ่เป็นเด้ค่ะพี่น้องค่ะ
อืม เพื่อนเห็ดปวกอย่างก่อนเนี่ย ปวก
เห็ดปวกตาบไฟเห็ดปวกไฟนั่นล่ะจำซ้ำแต่ว่ามันถ้าเป็นเห็ดปวกตาบมันมีอัน
ปวก เอ๊ะ
อิหยังเกาะโคนสั้นกับโคนยาว มันมีอีกอันนึงอันยาวเหี่ยวๆนั่นก็มี
เอ๊ะ
จ้ะอันนี้มันคือเป็นขาคือเห็ดปวกตาบ
เอ๊ะ แกงก็แซ่บเพิ่นเพิ่นว่า
โอ้ยอยากหัวตัวเบาเอ้ย
บ่ว่าแต่แก้วได้เพิ่นว่าแต่แก้วแต่ปนเพิ่นว่าอั่น
ไป
แกง แซ่บแสดงว่าที่ขึ้นยังไม่อยู่ได้เนี่ย นี่เพียงแม่นึงเหรอว้าย
เอาซีเพิ่นติ
หน่อยนะ เอ๊ะ นี่มัน
เสียงเพิ่นเอิ้นกันพี่น้อง
ครับ พี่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 
เอาได้อีก อีกดอกหนึ่ง
นี่
นี่ค่ะพี่น้อง
นี่หน่อยเนี่ยพี่น้อง นี่ นั่นไหนเขา เอ๊ะ
บ่ได้เอาเสียมบ่ได้เอาหยังมาพี่น้องเอามีดละจก
มีได้ นะครับ
สี่ดอกค่ะได้บ่กอดเบิ่งแน่ ค่ะ